สวัสดีครับ ผมพี่เคนจากสถาบันโลมินัสนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสอนทำโจทย์ A-Level ปี หกหก เนาะอ่าเมื่อวานเป็นปี หกแปด โอเค ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับไฟฟ้าเคมีเนาะเรามาลองดูไปด้วยกันนะครับ เขาบอกว่า เขากำหนดศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์รีดักชันไว้ดังตารางเลย ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวเนาะมี Na บวก เอส เอ็น สองบวก Ag บวก บี อาร์ สอง ซี แอล สอง แล้วก็มีค่า อี ศูนย์ ตรงนี้เลยเนาะ เขาบอกว่าพิจารณาสารต่อไปนี้มี เอ จี เอ็น โอ สาม เอ็น เอ เอ็น โอ สาม ซี แอล สอง แล้วก็ เอส เอ็น บี อาร์ สอง เนาะ เขาบอกว่าเมื่อบรรจุสารในภาชนะที่ทำจากดีบุกหรือว่า เอส เอ็น เนี่ย สารใดไม่ทำให้ภาชนะที่ทำจากดีบุกผุกร่อนอ่า เราลองมาวาดรูปข้อนี้ก่อนเนาะ วาดตรงไหนดี อืมตรงนี้ดีกว่า โอเค เอส เอ็น นะ สมมุติเราใส่ aqueous เข้าไปแล้วกัน หรือว่า สมมุติว่าแก๊สเนี่ยมันไปกองกันด้านล่างแล้วกันเนาะ สมมุติเราใส่อะไรไปสักอย่างหนึ่งอะ อ่าตัวนี้เป็น เอ คิว ไม่ก็ เป็นแก๊ส อ่ะของสารที่เหลือนี่เนาะสี่อันเนี่ยลองใส่ลงไปแล้วก็สมมุติว่ามันไปกองกันอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยเนาะสมมติสมมติ อ่ะ เขาบอกว่าไม่ทำให้ภาชนะจากดีบุกผุกร่อน อ่าเราลองมาดูค่า อี ศูนย์ ของ เอส เอ็น ก่อนดีกว่า มันอยู่ตรงนี้เนาะ ไฮไลท์สีเขียวแล้วกัน นี่ การที่เราจะใส่อะไรลงไปเนี่ย แล้วไม่ทำให้ เอส เอ็น เนี่ยผุกร่อน เราต้องใส่สารที่มีค่า อี ศูนย์ น้อยกว่า หรือเท่ากับเนาะ อ่ะน้อยกว่าหรือเท่ากับนะในในกรณีนี้นะ อ่าสีอะไรดีสีฟ้าแล้วกัน อ่า อี ศูนย์ เนี่ย น้อยหรือเท่ากับตัวมันเองเนาะ หรือว่า เอส เอ็น นั่นเอง อ่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ ปฏิกิริยาครึ่งเซลล์รีดักชันเนี่ย อ่ะยังไม่พูดยังไม่ต้องพูดถึงครึ่งเซลล์เลยก็ได้เอาแค่ปฏิกิริยารีดักชันก่อน ไอ้ปฏิกิริยารีดักชันเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ อ่าจะเกิดการรับอิเล็กตรอนมาในที่นี้เนี่ยจะเป็นการแย่งเนาะการรับหรือการแย่ง ซึ่ง การที่เขาให้มาห้าอันเนี่ย ห้า อ่า ห้าปฏิกิริยานี้นะ แล้วมีตัวเลขพวกนี้มาด้วยตัวเลขพวกนี้เนี่ยเขาจะสื่อถึงความเก่ง หรือว่าความถนัดในการที่จะแย่งอิเล็กตรอนมา ซึ่ง เอส เอ็น สอง บวกเนี่ยมีค่า อี ศูนย์ อยู่เท่านี้ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ดังนั้น ที่พี่บอกว่าการที่เราจะ ไม่ทำให้ภาชนะที่ทำจากดีบุกผุกร่อนเนี่ย อี ศูนย์ ต้องเป็นแบบนี้ ต้องน้อยกว่าตัวมันเองก็คือ มันก็จะเข้าหลักเกณฑ์ที่พี่พูดถึงเนาะก็คือถ้ามันเยอะกว่า มันจะกลายเป็นว่าไอ้ตัวพวกนี้ที่เราใส่ลงไป สาม ตัวนี้นะ ที่เราใส่ลงไป ในเนี้ย มันจะแย่งอิเล็กตรอน จาก เอส เอ็น ไปหมดเลย อ่ะก็คืออ่ะ คือภาชนะนี่เนี่ยพี่สมมุติว่าเป็นภาชนะที่ทำจาก เอส เอ็น เนาะ นึกถึงแก้วแล้วกันแก้วที่ทำจาก เอส เอ็น สมมติพี่ใส่ไอตัว เอ จี บวกลงไปแล้วกันตัวนี้ พี่ใส่ เอ จี บวกลงไปด้านใน ด้วยความที่ว่า เอ จี บวกเนี่ยมีค่า อี ศูนย์ อยู่ตั้ง บวก ศูนย์จุดแปด และ เอส เอ็น เนี่ยมันมีแค่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เอ จี บวกเนี่ยมัน แย่งอิเล็กตรอนได้เก่งกว่าดังนั้นเนี่ยการที่เราใส่ เอ จี ได้ไปด้านในเนี่ย สักพักนะ แก้ว เอส เอ็น ของเราเนี่ยก็จะเกิดการผุกร่อน อาจจะรั่วเนาะมีรูขึ้นมา เพราะว่า เอ จี บวกที่เราใส่ลงไปอ่ะมันแย่งเก่ง มันแย่งได้เก่งกว่า เอส เอ็น เนาะแย่งอิเล็กตรอนได้เก่งกว่า เอส เอ็น มันก็จะแย่ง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 มาอย่างนี้ อิเล็กตรอนนะก็จะกระโดดจาก ตัวของแก้วเนี่ยเข้าไปด้านใน อะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะซึ่งคำตอบก็จะสั้นมากเลย เพราะเรารู้แล้วว่าเราต้องหาตัวที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ดังนั้นสามตัวนี้ใช้ไม่ได้ ที่เหลืออยู่ก็จะเหลือแค่ตัวที่มี Na บวกกับ เอส เอ็น สอง บวกด้านในสูตรเคมีเท่านั้นเนาะ ก็จะเหลือแค่ เอ็น เอ เอ็น โอ สาม กับ เอส เอ็น บี อาร์ สอง แค่สองตัวนี้นะครับอ่า นี่สองตัวนี้ ข้อนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจเนาะ ไม่ได้มีการคำนวณอะไรมากมายอ่า ข้อนี้ไม่ค่อยยากนะครับถ้ามีคนสงสัยเนี่ยอ่าก็สามารถทักมาในไลน์มาถามโจทย์ข้อนี้ได้นะว่าพี่ อ่าพี่อธิบายงงนิดหน่อยอะไรเงี้ยหรือแบบถ้าสนใจเรียนด้วย ก็สามารถทักมาในไลน์ได้เหมือนกันนะครับเราลองมาคุยกันได้เนาะ อ่าสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ